Hello, Papa.
Hello, are you? You need my help?
No. No.
I'm a little bit worried.
Don't worry. Don't worry.
จากที่เห็นเด็กบอกว่า "Don't worry" นึกถึงประโยคอื่นนะคะ ถ้าแบบมั่นใจมากในสิ่งที่ทำอยู่แบบได้ไม่ต้องห่วงจัดการเองได้ Leave it to me. Leave it to me เจอบ่อยมาก เวลาที่ใครจะสั่งงานอะไร หรือมีอะไรมอบหมายให้เราทำก็ "Okay, don't worry. Leave it to me." ปล่อยเลย เดี๋ยวจัดการเอง I'm on it. I'm on it. I'm on it. จัดการเอง หรือถ้าแบบ feel โชว์พาวโชว์พาวเคยได้ยินฝรั่ง ไม่รู้ดูซีรีส์เรื่องอะไร เขาบอกว่า "Hey" สะกิดหน่อย "Hold my beer. Hold my beer." อ่ะถือแก้วสิ เดี๋ยวจะทำให้เด็กมันดู แก้วอื่นก็ได้นะไม่ต้องแก้วเบียร์นะคะ เอามาฝากกันขำๆ แต่ทางนู้นน่ะเขาบอกมาแล้ว ประโยคนี้ใช้ได้เสมอ
Don't worry.
Okay, you stay still. You stay put. Do not move.